สวัสดีค่ะ ช่องออกัสครับค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋านะคะ เป็นลายหัวใจโดยที่เราจะใช้ไหมคอตตอนนะคะ ขนาด4พายใช้สีแดงแล้วก็สีขาวสลับกันนะคะ แล้วก็มีซิปนะคะ ซิปอันนี้ขนาด 5 นิ้วนะคะ เข็มที่ใช้เราจะใช้ 2 ขนาดนะคะ คือ 1.5 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เบอร์ 4/0 นะคะ เราจะใช้ 2 ขนาดค่ะ เราจะเริ่มจากสีแดงนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากถักจากตัวซิปเนี่ยค่ะ ลงไปเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาใช้เข็มเย็บตัวกระเป๋าติดกับตัวซิปอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะถักจากซิปเนี่ยลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ วันนี้คือ 1 ช่วงลาย จะใช้จำนวน 4 โซ่ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะทำตัวซิปเนี่ยค่ะทำในตัวเย็บเริ่มต้นเนี่ยให้ลงท้ายหาร 4 ลงตัวนะคะ เราก็จะเริ่มจากแบบนี้นะคะ จากตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปไม่ต้องไปตรงสุดตรงนี้นะคะ ให้กระเถิบเข้ามานิดนึงนะคะ เราจะทำตรงนี้ไปประมาณ 23 นะคะ 23 single crochet ค่ะ 23 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่มาตรงนี้ 5 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 28 นะคะ ก็จะเท่ากับจะหาร 4 ได้ลงตัวอย่างนั้นนะคะ เราก็เริ่มจากตรงนี้เลย เราใช้เข็มเล็กก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแทงเข็มลงไปในซิปเนี่ย ก็จะได้แทงลงไปได้ง่ายนะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการถักแบบ single crochet นะคะ ก็คือแบบนี้ ส่วนตัวไหมเนี่ยนะคะ เราก็เอามาพันไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อจะได้แข็งแรงนะคะ แล้วเราก็ทำต่อไปเลยค่ะ เราจะรวบตัวไหมไปด้วยเลยนะคะ ได้ 23 แล้วนะคะ แต่ว่ายังไปไม่หมดนะคะ 23 แล้วเราก็เพิ่มไปเป็น 24 นะคะ 24 25 26 นะคะ 26 แล้วเราก็จะเพิ่ม เราจะถักโซ่ตรงนี้ไปอีก 6 นะคะ 26 1 2 3 4 5 6 นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็น 32 หาร 4 ก็จะได้ลงตัวนะคะ คือตรงเนี้ยเป็นช่วงลายละ 4 นะคะ คือถ้าเพื่อนๆทำแล้วไม่ถึงหรือว่าเกินกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้ว่าฟิกลงตัวว่าจะต้องทำให้ได้เท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าเราทำเนี่ยเราจะต้องให้หาร4ลงตัวเพราะว่า1ช่วงลายใช้4โซ่ค่ะ เราก็ทำย้อนกลับไปนะคะดูช่องให้ตรงกันนะคะ จะได้พอดีเท่ากันค่ะ จำนวนที่ได้ออกมาก็จะเท่ากันนะคะ เนี่ยนะคะพอเราถักกลับมาแล้วนะคะถึงตรงนี้เราก็ถักโซ่ไป6ค่ะ เหมือนตอนที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้นะคะ2 3 4 5 6นะคะ6เสร็จแล้วนะคะเราก็เกี่ยวกับที่เริ่มต้นนี้ได้เลยค่ะ เราจะเปลี่ยนเข็มเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ไหมจะได้ไม่แตกอะค่ะ เพราะอันนี้มันเล็กไป นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าเรารวบ เส้นไหมที่เริ่มต้นไปแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ถัก single crochet ไปอีก1รอบค่ะ นะคะ พอตรงโซ่นี้นะคะเราก็ทำไป6ครั้งค่ะ นะคะ แล้วเราก็จบแถว เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือ single crochet นะคะ1แถวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่3ค่ะ 1 2 3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ ดึงไหมขึ้นมาปลดแค่2นะคะ ยังไม่ต้องปลดหมดนะคะ พันหัวเข็มลงไปอีกครั้งหนึ่ง ดึงไหมขึ้นมา ปลดแค่2นะคะ แล้วค่อยรวบ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่2ค่ะ 1 2 พันหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ ปลด2ครั้ง พันหัวเข็มลงช่องเดิมนะคะ ปลด2ครั้ง พันหัวเข็มลงช่องเดิม ปลด2ครั้ง เราจะทำ3ครั้งนะคะ ปลด2ครั้งแล้วเราค่อยรวบแบบนี้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็นับไป 1 2 3นะคะ เราลงช่องที่4 แล้วก็ทำเหมือนเดิมคือพันหัวเข็ม3ครั้งนะคะ ปลดทีละ2นะคะ แล้วก็ค่อยรวบนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็ค่อยรวบแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่2 1 2นะคะ ทำแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มลงช่องเดิม ดึงไหมขึ้นมาปลด2 พันหัวเข็มลงช่องเดิม ดึงไหมขึ้นมาปลด2ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยรวบนะคะ แล้วเราก็จะข้ามไป 3 1 2 3นะคะ ลงช่องที่4 ทำแบบนี้ไปให้รอบเลยนะคะ นะคะ ไปให้รอบเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามไป1 2 3นะคะ ก็เป็น4หลักที่4พอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวกับ ตรงนี้นะคะ โซ่ ตรงนี้นะคะ ที่เราขึ้นต้นไว้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เราก็เก็บไว้ก่อนนะ แล้วเราก็ ดึงไหมสีขาวเข้ามาค่ะ ปึ๊บนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่3นะคะ เราก็จะถักวนอย่างนี้นะคะ 1 2 3 นี้นะคะ แล้วเราก็ถักลงในช่องนี้นะคะ ปลด1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยรวบนะ ทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันกับสีแดง นะคะ ทำแพทเทิร์นเดียวกัน ลายเดียวกัน นะคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ไปลงที่ช่องถัดไป เราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สลับสีกันไป จนกว่าจะได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะ อยากได้ใบเล็กใบใหญ่ทำตามที่ต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ทำวนไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราเสร็จแถวที่เป็นสีขาวแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เราก็จะเกี่ยวกับนี้นะคะ ที่เราทำโซ่ไว้นะคะ เราก็เอาไหมสีแดงขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เกี่ยว แบบนี้นะคะ เราจะทำสลับกันไปค่ะ เราก็ถักโซ่ขึ้นไป3ครั้ง 1 2 3 นะคะ แล้วเราก็ไปลงช่องนี้ ทำวนขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆอยากจะได้ขนาดที่สูงกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเท่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ขนาดเนี่ยตามต้องการได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปหัวใจ เห็นไหม เห็นไหมคะ เป็นรูปหัวใจ สลับกัน แต่ทีนี้เวลาเราใช้ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เราก็ ดูเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ประกอบก้นกระเป๋านะคะ เราจะยึดให้ติดกัน ทีนี้เราก็รูดซิปไว้นิดนึงนะคะ รูดซิปไว้นิดเดียวพอนะ นะคะ แล้วเราก็กลับกระเป๋าออกมา อย่ารูดเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเรารูดเยอะเนี่ย กระเป๋าเนี่ย มันจะเบี้ยว พอเวลาที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเบี้ยว ถ้าเรารูดออกมาหมดเลย แล้วเราเย็บตรงก้นกระเป๋าเนี่ยค่ะ กระเป๋าออกมา พอเรากลับข้างออกไปอะค่ะ มันจะเบี้ยว เรารูดไว้นิดเดียวพอนะคะ พอให้เป็นแค่ช่องเวลาที่เรากลับกระเป๋าออกไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จับ ให้เรียบร้อยนะคะ จับมุมให้เรียบร้อย แล้วเราก็ถักนะคะ ถักประกบให้ติดกัน เราจะใช้วิธีการถักแบบ single crochet นะคะ เราก็จะเกี่ยวห่วงทั้งสองฝั่งนะคะ ให้ตรงกันนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เก็บไหมนะคะ แล้วก็ร้อยกลับไปกลับมานะคะ นะคะ เสร็จแล้วแล้วเราก็ค่อยรูดซิปนะคะ ไหมตรงนี้เราก็เก็บให้เรียบร้อยก็ได้นะคะ แล้วเราก็กลับกระเป๋าออกมา นี่นะคะ ก้นกระเป๋าที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จัดทรงกระเป๋าให้เรียบร้อย เก็บปลายซิปลงไปนะคะที่เดิม แล้วเราก็รูดซิปกระเป๋าได้เลยค่ะ อันนี้ซิปจะเป็นฟันเหล็กก็จะฝืดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลายหัวใจนะคะ เหมาะกับเทศกาลของเดือนแห่งความรักนะคะ สีก็เป็นสีแดงสลับสีขาวนี่นะคะ แบบนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถักตามกันได้ไม่ยากนะคะ ลองถักดูนะคะ เพื่อนๆถักแล้วใช้ไหมสีอะไรขนาดเท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอะไรอยากจะให้ออกัสคราฟเนี่ยทำอะไรให้ดูนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ